ท่านผู้ชมครับท่ามกลางหมอก อันงดงามของวัดพระบรมธาตุผาซ่อนแก้วนะครับหรือพระ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชม พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อปรมีครับ เป็นผู้สร้างครับ ที่นี่ผาซ่อนแก้วครับ ซึ่งผู้คนก็ขึ้นมาท่องเที่ยว ครับ อันนี้เหมือนกับเทพเทวดาจะได้ให้เราเห็นหมอกครับที่งดงาม นะครับในวันนี้ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับท่านผู้ชม ความงดงามตามธรรมชาติครับ ของพระธาตุผาซ่อนแก้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้ ทำอะไรเนาะ พระพุทธองค์ จะ ทำให้เรานี้ เป็นพระอริยเจ้าพระสงฆ์ ที่มั่นคงในพระพุทธศาสนา มั่นคงในพระธรรมวินัยได้ยิ่งนักครับ ยากเย็นครับท่านผู้ชม นี่คือกิจกรรม ที่ ได้มีโอกาสมา ร่วม บุญร่วมกุศลกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ พาท่านเข้าไปชมข้างในนิดหนึ่ง ครับ นี่หลวงพ่อแดง ขอบพระคุณมากครับหลวงพ่อที่ได้มีโอกาสวันนี้ นะครับครับ
ครับผมสาธุ
ท่านผู้ชมครับได้ เข้ามาข้างใน ด้วยความสวยงามครับ ผู้คนเริ่มมาครับ
จ้าจ้า เดี๋ยวไปนิดนึงค่ะเจ๊เพ